สวัสดีค่ะพี่น้อง มายายเรสิพาแกงไข่พี่น้อง แกงไข่ใส่ใบผักชะพลูพี่น้อง แล้วผักอีเลิศ ต้นหอมเนาะค่ะ พี่น้องเคยกินบ่แกงไข่ สดฮ้อนๆพี่น้อง สดฮ้อนๆก็แซ่บอยู่เด้ ค่ะใส่น้ำปลาร้า ใส่น้ำปลาร้าธรรมดาคือเฮาใส่แกงทั่วไปนี่แหละพี่น้อง เฮาแกงไก่แกงหยังนี่ ไข่นี่ก็เฮ็ดได้ทุกรูปแบบหลาย หลายอย่างพี่น้องไข่นี่เฮาเฮ็ดจั่งใดก็ได้ แกงก็ได้คั่วก็ได้ อ่อมไข่ป่นไข่พี่น้องได้เบิด แล้วแต่ผู้ใดสิมาแปรสภาพแนวใด แปรรูปแนวใด หม้อเดือดแล้วค่ะพี่น้อง หม้อเดือดแล้วก็เอาเครื่องลงพี่น้องนี่ ตำหอมแดงพริกสดตะไคร้พี่น้องเครื่องก็คือเฮาแกงหยังทั่วไปนี่แหละค่ะ บัดนี้เฮาก็สิเอาไข่ลงพี่น้อง ไข่เฮาสิโยงๆเนี่ยค่ะให้มันเป็นใบเนี่ย นี่ค่ะ โยงไข่เนี่ยนี่เด้อค่ะพี่น้อง เฮาอย่าเทลงโลด เฮายกสูงๆเนี่ยนี่เฮ็ดโยงๆโยงๆเนี่ยนี่ หยอดเอาหยอดไข่หน่อยๆนี่พี่น้อง นี่ อันนี้สิเป็นใบ ไข่มันสิเป็นใบเป็นอะไรพี่น้องมันสิบ่จับก้อนเป็นก้อน นี่ค่ะ เอาค่ะพี่น้อง ปิดฝาให้เดือดซะก่อนเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องมันเดือดแล้วก็เอา ใบผักอีเลิศลงพี่น้องนี่ใบชะพลู ต้นหอมด้วยค่ะ ผักอีตูลงไปเลยค่ะนี่ นี่ค่ะ เทลงเลยค่ะนี่ผักอีหอม ผักสามอย่างผักอีตูพี่น้องผักอีเลิศต้นหอมค่ะ ผักแกงอ่อมธรรมดานี่แหละพี่น้อง นี่ค่ะแกงไข่ค่ะพี่น้อง สดน้ำมันฮ้อน เป็นตาแซ่บบ่ค่ะพี่น้อง ใส่ชูรสเด้อค่ะพี่น้อง ของนางเอกพี่น้อง บ่ใส่ก็บ่แซ่บใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย ชิมเบิ่งเนาะค่ะบัดนี้ จืดพี่น้องจืดเนาะก็ใส่เกลือเนาะค่ะ เกลือลงไป ค่ะพี่น้องหอมหอม หอมห่วยห่วย แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บแซ่บ กินนำยายเด้อค่ะบัดนี้เด้อกินแกงไข่พี่น้องแกงไข่ แกงไข่ใส่ผักสะพูพี่น้อง ไปเสิร์ฟนำยายค่ะบัดนี้ นี่ค่ะพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟค่ะพี่น้อง แกงไข่ใส่ใบชะพลู ลองแกงมาเด้อพี่น้องผู้ใดบ่ทันได้แกง แซ่บค่ะ มันหอม ใส่ต้นหอมค่ะใส่ผักอีตู นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้องแกงไข่ เป็นตาแซ่บบ่ค่ะมาเด้อมากินนำยายเด้อค่ะบัดนี้ฮ้อนๆฮ้วนๆพี่น้อง คลิปนี้ยายก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะรอติดตามคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง ขออย่าข้ามโฆษณายายเด้อค่ะพี่น้อง FC สวัสดีค่ะ